สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญสำหรับในตอนนี้ก็มาว่ากันต่อถึงผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของดาวพฤหัสบดี ซึ่งก็จะย้ายสลับไปมาระหว่าง ราศีมิถุนไปกรกฎแล้วก็กลับมาที่ราศีมิถุนอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่ช่วงเวลาวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนไปถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในตอนนี้ก็เป็นเรื่องราวของผลกระทบต่อชาวลัคนาราศีกรกฎ ซึ่งจะมีพระจันทร์นะครับทำหน้าที่เป็นดาวตนุลักษ์หรือกล่าวได้ว่าเป็นดาวประจำตัวของท่าน พระจันทร์ก็จัดว่าเป็นดาวพระเคราะห์ที่สำคัญมากในทางโหราศาสตร์ ถือว่าเป็นดาวพระเคราะห์ที่เป็นเจ้าการในเรื่องของวานหรือว่าวัน ร่วมกับพระอาทิตย์ที่เป็นดาวพระเคราะห์เจ้าการในเรื่องของ ระดับเดือนนะครับ แล้วก็ดาวพฤหัสบดีที่จะเป็นดาวพระเคราะห์เจ้าการในระดับเรื่องราวประจำปี สำหรับพระจันทร์ ที่เป็นเจ้าเรือนของราศีกรกฎนั้น ไม่ได้มีความสำคัญเฉพาะชาวลัคนาราศีกรกฎเท่านั้น แต่เป็นดาวพระเคราะห์ที่มีความสำคัญมากในหลักวิชาโหราศาสตร์ไทยเลยทีเดียว ตัวอย่างเช่นโบราณอาจารย์ท่านก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า ในดวงชะตาของสตรีนั้น ถือว่า พระจันทร์เป็นดาวพระเคราะห์ที่สำคัญที่สุด ถ้าจะทำการตรวจดวงชะตาของสุภาพสตรี ก็จะต้องมามองดูกันที่ พระจันทร์ในพื้นดวงชะตานั้นเสียก่อน เพราะว่าพระจันทร์ก็จะเป็นตัวที่บ่งบอกถึงระดับวาสนาหรืออำนาจของ สตรีในดวงชะตานั้นๆเลยทีเดียว การตรวจดูพระจันทร์ในพื้นดวงชะตานั้นไม่ว่าท่านจะเป็นชาวลัคนาราศีใดก็ตาม ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก โดยเฉพาะ เรื่องราวของพระจันทร์เพ็ญหรือเรื่องของพระจันทร์ดับ รวมไปถึงการเกิดอุปราคาหรือเกิดคลาด ที่พระจันทร์ก็เป็นหนึ่งในตัวการที่สำคัญ ซึ่ง จำเป็นสำหรับโหรเสมอที่จะต้องทำการพิจารณาก่อน สำหรับดาวพฤหัสบดีที่จะมีการโคจรย้ายราศีไปมาระหว่างราศีมิถุนกับราศีกรกฎตามที่ผมได้กล่าวมาแล้ว ในพื้นดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎ ดาวพฤหัสบดีก็เป็น หนึ่งในตัวการที่สำคัญที่จำเป็น จะต้อง พิจารณานะครับซึ่งดาวพฤหัสบดีนี้ในดวงชะตาของท่านก็จะทำหน้าที่เป็นเจ้าเรือนอยู่สองภพเรือนด้วยกันภพแรกก็คือภพอลิที่ราศีธนูก็จะเป็นภพเรือนที่สื่อความหมายถึงศัตรู ผู้คิดร้ายอุปสรรคปัญหาสิ่งกีดขวางโรคภัยไข้เจ็บเรื่องของหนี้สินเรื่องของความเหนื่อยยากลำบากต่างๆส่วนภพที่สองก็จะเป็นภพสุภะที่ราศีมีนก็เป็นภพเรือนที่สื่อความหมาย ถึงเรื่องราวของ ความเจริญรุ่งเรืองความสำเร็จต่างๆความสงบสุขความดีงามความเคารพนับถือรวมไปถึงเรื่องของการเดินทางไกล ในช่วงเวลาประมาณแปดเดือนข้างหน้าดาวพฤหัสบดีที่จะโคจรไปกับระหว่างมิถุนกับกรกฎนั้น ทั้งสองราศีคือราศีมิถุนกับราศีกรกฎก็จะมีหน้าที่ในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎแตกต่างกันออกไป โดยราศีมิถุนนั้นในพื้นดวงชะตาของท่านก็จะทำหน้าที่เป็นเจ้าเรือนภพที่สิบสองเรียกว่าภพวินาศซึ่งเป็นภพเรือนที่มีความหมายถึง เรื่องราวของปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน ศัตรูที่มีอยู่อย่างลับๆการซุ่มซ่อนแอบแฝงการกักขังหน่วงเหนี่ยวการจองจำเรื่องของความเสียหายที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นส่วนที่ราศีกรกฎในพื้นดวงชะตาของท่านก็ ชาวลัคนาราศีกรกฎ ก็จะเป็นภพเรือนที่หนึ่งเรียกว่าภพตนุซึ่งนอกจากจะเป็นตำแหน่งที่ตั้งของลัคนาท่านแล้วก็ยังเป็นภพเรือนที่จะแสดงความหมายถึง เรื่องราวของเจ้าชะตาลักษณะรูปร่างผิวพรรณนิสัย ความประพฤติจริตกิริยามารยาทต่างๆตั้งแต่วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพฤหัสบดีก็จะโคจรเข้าไปสถิตที่ราศีกรกฎก็เป็นการโคจรย้ายเข้ามากุมลัคนาของท่านซึ่งดาวพฤหัสบดีจะโคจรเดินหน้าในราศีกรกฎประมาณ ห้า สัปดาห์ก่อนที่จะเริ่มปรับวิถีการโคจร ในช่วงเวลาเช่นนี้ ห้า สัปดาห์นี้นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ผมเรียกว่าเป็นนาทีทองของชาวลัคนาราศีกรกฎ เมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรเข้ากุมลัคนาของท่าน ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะส่งเสริมให้ท่านมีโอกาสประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ทั้งทางด้านลาภผลเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศ หรือทรัพย์สินต่างๆ โบราณอาจารย์ท่านจึงเรียกว่าเป็นดวงชะตา ที่มีเกณฑ์กมุตเกณฑ์ซึ่งเปรียบเสมือนดอกบัวที่ส่งกลิ่นหอมเป็นที่พึงพอใจของคนรอบข้างท่านจะประสบความสำเร็จได้ด้วยปัญญาความรู้ความสามารถของตนเอง ในช่วงเวลานี้ชาวลัคนาราศีกรกฎท่านก็จะมีความตั้งใจสูงในการใช้ความรู้ความสามารถของตัวท่านเอง มาสร้างสรรค์งานใหม่ๆหรือโครงการใหม่ๆซึ่งท่านสามารถทำสำเร็จตามที่คาดหวังเอาไว้ด้วย ชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีโอกาสในทางโชคลาภเป็นพิเศษจะคิดหรือทำการคาดการอะไรล่วงหน้าก็จะถือว่าตัดสินใจได้ถูกต้อง ท่านจะมีผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาในระดับสูงให้การยอมรับสนับสนุนส่งเสริมให้ชาวลัคนาราศีกรกฎ มีความเจริญก้าวหน้าในทุกๆด้านแต่กว่าที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะประสบความสำเร็จก็มีเรื่องสำคัญที่ตัวท่านจะต้องระมัดระวัง ก็คือบนเส้นทางที่ท่านจะประสบความสำเร็จนั้นจะประมาทไม่ได้เลยเพราะท่านจะประสบกับปัญหาประสบกับอุปสรรคจากการถูกกีดกัน ถูกขัดขวางขาดการสนับสนุนส่งเสริมที่ดีจากหัวหน้างานหรือจากผู้บังคับบัญชาโดยตรงของท่าน ชาวลัคนาราศีกรกฎ ก็ ต้องใช้ความอดทน ตั้งมั่นด้วยความมานะพยายามไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหาเหล่านี้ สร้างผลงานของท่านให้ปรากฏชัดเจนเป็นที่ยอมรับเอาไว้เสียก่อนนะครับเมื่อผลงานที่ท่าน มุ่งมั่นสร้างเป็นผลสำเร็จปรากฏขึ้นมาชัดเจนในภายหลังหัวหน้างานหรือว่าผู้บังคับบัญชาในระดับที่สูงขึ้นไปก็จะประจักษ์ในผลงานของท่านแล้วให้การสนับสนุนส่งเสริม ให้ท่านประสบความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้า จะได้รับโอกาส นะครับมีโอกาสในการที่ท่านอาจจะได้รับเลือกให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นที่เคารพนับถือภายในองค์กรของท่านด้วยความรู้ความสามารถแล้วก็ศักยภาพที่แท้จริงของตัวท่านเองที่แสดงออกมาให้เห็นช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่หลังจาก ห้า สัปดาห์ที่เป็นช่วงนาทีทองไปแล้วดาวพฤหัสบดีก็จะเริ่มโคจรวิกลคติถอยหลังในราศีกรกฎจนถอยกลับเข้าสู่ราศีมิถุนอีกครั้งแล้วเมื่อเข้าสู่ราศีมิถุนก็ยังโคจร ถอยหลังอยู่อีกช่วงหนึ่งจนไปถึงวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รวมเวลาที่โคจรถอยหลัง ตั้งแต่ราศีกรกฎถอยไปจนถึงราศีมิถุน ก็รวมเวลาประมาณ สี่ เดือนเศษสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎส่วนใหญ่การโคจรวิกลคติในลักษณะนี้ของดาวพฤหัสบดีก็จะแสดงออกไปในลักษณะที่ทำให้ท่านหงุดหงิดไม่สบายใจอยู่บ้างก็เช่นอาการอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกท่านอาจจะได้รับผลประโยชน์ตอบแทนจากงานต่างๆน้อยกว่าที่ตัวท่านได้คาดคิดเอาไว้ อย่างที่สองงานต่างๆที่ท่านรับผิดชอบอยู่ก็จะเกิดความล่าช้ากว่าที่ มีตารางกำหนดเวลาเอาไว้ หรืออาจทำให้เกิดความเสียหายเล็กๆน้อยๆขึ้นกับงานที่ท่านกำลังรับผิดชอบบางงานก็อาจจะถึงขั้นว่าต้องรื้อทำใหม่บางงานก็อาจจะต้องแก้ไขซ่อมแซมไป หรืออาจมีอาการที่เกิดขึ้นกับตัวท่านก็คือเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้บ่อย หรือว่าเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วท่านไปพบกับ แพทย์เพื่อให้แพทย์ช่วยวินิจฉัยทำการรักษากลับกลายเป็นว่าแพทย์ประเมินอาการของ โรคของท่าน ผิดไปนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวัง ถัดมาก็อาจจะหัวหน้างานหรือผู้บังคับบัญชาโดยตรงของท่าน ก็จะมีอาการที่จ้องจับผิด หาข้อผิดพลาดต่างๆในงานของท่านนะครับอันนี้ท่านก็ต้องระมัดระวังแต่ก็ไม่จำเป็นต้องไปทะเลาะด้วยนะครับ อีกเรื่องก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ก็อาจจะให้คำปรึกษาท่านผิดพลาดนะครับไม่ตรงกับประเด็นที่ท่านต้องการ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีโคจรถอยหลังมีเรื่องอะไรบ้างที่มีโอกาสทำให้ท่านเกิดความ หงุดหงิดขึ้นมาได้เมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรเดินหน้าตามปกติในราศีมิถุนก็คือตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็เป็นช่วงระยะเวลาประมาณ สอง เดือนเศษปรากฏการณ์ต่างๆที่ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกรกฎเกิดอาการ ไม่สบอารมณ์หงุดหงิด ในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็จะค่อยๆจางหายไป หลังจาก สิบเก้า มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรเดินหน้าตามปกติอีกครั้งในภพวินาศเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีกรกฎอยากใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ห่างไกลผู้คนและสังคม ท่านจะมีความรู้สึกว่าตัวเองรักสันโดษมากยิ่งขึ้น บางท่านอาจลุ่มหลงงานประดิษฐ์งานฝีมือทางศิลปะมากขึ้นหรือหันไปชอบงานที่ให้ความรู้สึกว่าเป็นงานย้อนยุคย้อนสมัยทำให้ดูเป็นคนลึกลับหรือเป็นคนที่ผู้อื่นที่อยู่ใกล้เข้าใจตัวท่านได้ยากขึ้น ในช่วงเวลาประมาณสองเดือนเศษนี้ ตัวท่านก็จะปรับตัวเองให้มีความระแวดระวังมากขึ้นจะเพิ่มไหวพริบเล่ห์เหลี่ยมมากขึ้นเพื่อให้รอดจากปัญหาต่างๆได้โดยง่ายท่านจะสามารถหาประโยชน์ได้จากศัตรูคู่แข่งขันเป็นช่วงเวลาที่ท่านสนใจใฝ่รู้ที่จะศึกษาในเรื่องของศาสตร์ลี้ลับต่างๆหรือสนใจศึกษาทางด้านธรรมะก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการที่ท่านจะได้เริ่มต้นนะครับนอกจากนี้ท่านยังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในด้านการงานแบบที่ไม่คาดฝันมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันในวงกว้าง ชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีโอกาสได้รับความสำเร็จจากคนต่างถิ่นต่างแดนหรือเป็นผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังท่านอย่างหนักแน่นมั่นคงทีเดียวแต่ชาวลัคนาราศีกรกฎเมื่อดาวพฤหัสบดีสถิตภพวินาศนั้น ก็มีเรื่องที่ทำให้ท่านจะต้องระมัดระวังตัวจะไปพังเผลอไม่ได้อยู่หลายเรื่องด้วยกันซึ่งเป็นเรื่องที่ผมเองก็ได้เคยเตือนท่านมาแล้วนะครับในคลิปก่อนหน้านี้ เรื่องแรกในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ท่านมีความอยากทำบุญอยากช่วยเหลือผู้คนที่ตกทุกข์ได้ยากโดยไม่ได้สนใจข้อเท็จจริงต่างๆทำให้ท่านมีโอกาสที่จะถูกหลอกให้ไปช่วยเหลือหรือต้องเสียเงินเสียทองของท่านทำบุญทำทานไปมากมายเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ท่านบ้าบุญนะครับก็คือทำโดยไร้เหตุผลสักหน่อยในช่วงเวลานี้ท่านจึงต้องระมัดระวังเพราะมีโอกาสที่จะทำให้ท่านต้องสูญเสียเงินเป็นจำนวนมากได้เรื่องที่สองที่ท่านต้องระวังก็คือการเกิดค่าใช้จ่ายต่างๆเพิ่มสูงขึ้นมากกว่าปกติโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายในส่วนที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ ชาวลัคนาราศีกรกฎ ควรวางแผนให้พร้อมตั้งรับเอาไว้ล่วงหน้าให้ดีๆนะครับเรื่องที่สามคือช่วงเวลานี้ท่านมีโอกาสที่จะถูกเบียดบังเอารายได้หรือทรัพย์สินของท่านไปสร้างความเสียหายให้เกิดขึ้นต่อท่าน ส่วนจะมากหรือจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับว่าพื้นดวงชะตาของแต่ละท่านตั้งรับอย่างไร ถ้ามีดาวสุภเคราะห์ใดๆมาตั้งรับดีนะครับก็มีโอกาสที่ส่วนที่ท่านเสียหายไปแล้วถูกหลอกไปแล้วก็อาจจะได้กลับคืนมาบางส่วนแต่ถ้ามีดาวบาปเคราะห์เข้ามาลุมนะครับ ก็จะต้องบอกว่าท่านคงหมดโอกาสที่จะได้กลับคืนมา ซึ่งข้อแนะนำสำหรับเรื่องนี้ก็คือท่านต้องยอมสูญเสียหรือตัดความสัมพันธ์กับบุคคลเหล่านี้ให้น้อยลงนะครับก็จะช่วยได้ข้อควรระวังสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดก็เป็นช่วงเวลานี้ชาวลัคนาราศีกรกฎต้องคอยเตือนตนเองไว้ตลอดเวลา ก็คือท่านต้องหลีกเลี่ยงการกระทำใดๆก็ตามที่เป็นการกระทำที่ผิดต่อกฎหมายผิดต่อระเบียบข้อบังคับต่างๆรวมไปถึงการกระทำเรื่องราวที่ผิดศีลธรรมจรรยาที่ดีงามมิฉะนั้นแล้ว ท่านจะต้องประสบกับปัญหาความเสียหายอย่างที่ตัวท่านเองก็คาดไม่ถึงด้วยเช่นกันเมื่อดาวพฤหัสบดีมาโคจรสถิตในภพวินาศนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎยิ่งต้องมีสติจะประมาทในเรื่องราวต่างๆไปไม่ได้เลยเพราะเป็นเส้นทางที่พร้อมจะทำให้ท่านต้องสูญเสียดังสโลกโหรโบราณในตำราจักรทีปนี ซึ่งก็ได้กล่าวเอาไว้เมื่อดาวพฤหัสบดีมาสถิตเป็นสิบสองกับลัคนาว่า เป็นสิบสองทรัพย์วิบัติ ฆ่าคนพัดกระจัดกระจายสำหรับกลุ่มชาวลัคนาราศีกรกฎซึ่งในช่วงเวลานี้ดาวพฤหัสบดีเกิดตกภูมิกาลกินีจรทางทักษาก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ส่งผลให้ท่านเบาใจได้เพราะช่วงเวลาที่ดาวกาลกินีมาสถิตภพวินาศนั้นก็จะลดทอนผลกระทบจากความเป็นกาลกินีให้ น้อยลงไปหรือหมดไป คำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีกรกฎนี้ก็เป็นการพยากรณ์เพียงในภาพรวมเท่านั้น สามารถนำไปใช้เป็นแนวทางปฏิบัติในแต่ละเรื่อง แบบกว้างๆได้แต่ถ้าท่านต้องการรู้รายละเอียดโดยส่วนตัวของตัวท่านเองให้มากขึ้นท่านก็ควรตรวจดวงชะตาเฉพาะทางของท่านกับโหรประจำตัวของท่านที่มีอยู่แล้วเพราะแต่ละท่านนั้นก็จะมีพื้นดวงชะตาที่แตกต่างกันออกไปหลากหลายกลุ่มหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่าน ที่มีช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีมาสถิตในภพวินาศ ท่านก็ต้องมีความอดทน มีสติกำกับใช้ปัญญาความคิดกล้าวางแผนแล้วก็กล้าลงมือปฏิบัติลงมือลุยอย่างเต็มที่ในการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่ผ่านเข้ามาแล้วท่านก็จะเป็นผู้ประสบความสำเร็จสมหวังในสิ่งที่ท่านปรารถนาทุกประการโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาอีกหลายปีนับจากวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไปที่ดาวพฤหัสบดี จะเริ่มต้นโคจรเข้ากลุ่มลัคนาของชาวลัคนาราศีกรกฎอีกครั้งได้มาตรฐานอุด แล้วก็โคจรต่อไปในภพเรือนที่ดีของท่านอีกหลายปีด้วยกัน ถ้าหากว่าตัวท่านทราบแล้วก็เตรียมความพร้อมไว้ให้ดีๆนะครับ ในช่วงหลายปีข้างหน้านี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เรียกว่า โอกาสทองของชาวลัคนาราศีกรกฎเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นเรื่องราวสั้นๆของชาวลัคนาราศีกรกฎที่ได้รับผลกระทบจากการโคจรของดาวพฤหัสบดี ส่วนในตอนต่อไปจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอะไรนะครับ ผู้ที่สนใจก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ